สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้อยู่กับแอมกับช่อง ammriss เองค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตชีวิตนะคะ เรียนจบหมอ หก ปีแล้วเนี่ย ไปทำงานยังไงต่อ มีเส้นทางการใช้ทุนการเรียนต่อเฉพาะทาง หรือการทำงานยังไงบ้างนะคะ ก็คลิปนี้มาดูกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับแอมเองนะคะ กับช่อง ammriss นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้ำเสียงเราก็จะแบบเหมือนเอ้ย เก็บความดีใจไม่ค่อยอยู่ค่ะทุกคน เพราะว่าช่องเรานะคะในที่สุดก็มาถึงแสน subscriber แล้วค่ะ ดีใจตบมือตบมือตบมือค่ะทุกคนค่ะก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดเนาะหรือว่าบางคนอาจจะแบบเพิ่งผ่านเข้ามาหรือเคยผ่านไปผ่านมาแวบๆอะไรเงี้ยหรือบางคนก็คือติดตามมาตลอดเลยเนี่ยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็ดีใจมากคือไม่เคยคิดเลยนะ จริงๆตั้งแต่ทำ YouTube เนี่ยไม่เคยคิดว่าแบบจะต้องมีแสน subscribe อะไรเงี้ยวันนี้ก็คือแบบเออไม่คิดว่าจะได้ก็คือรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็คงมีคลิปฉลองแสน subscribe อีกทีนึงนะ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะกับช่อง ammriss นะคะ พยายามและตั้งใจทำมากๆเลยค่ะ มาถึงช่วงอัปเดตนิดนึงนะคะ เราขออัปเดตชีวิตก่อนเนอะตอนนี้เนี่ยเราเรียนแพทย์จุฬาหกปีจบแล้วทุกคนคือแบบผ่านไปไวมาก ยังรู้สึกเหมือนแบบฉันเพิ่งมาทำ vlog ใน YouTube นะคะ ชีวิตนิสิตแพทย์ปีสามค่ะ อยู่เลย ตอนนี้ก็คือเรียนจบแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราก็เลยอยู่ในช่วงที่กำลังปิดเทอมเนาะ ซึ่งปิดเทอมก่อนที่จะไปทำงานจริงเนี่ย จะมีประมาณเดือนกว่าๆนิดนึงนะคะ หลายคนนะก็สงสัยว่าเฮ้ยแล้วพอเรียนจบหมอเนี่ย การทำงาน การใช้ทุน การไปเรียนต่อเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าคร่าวๆให้ฟังกันค่ะ คือณจากนี้นะคะ ก็เราจะขอพูดให้มันเข้าใจง่ายเนาะ คือเหมือนเป็นภาพรวมคร่าวๆที่แบบฟังแล้วเออ get แต่ไม่ขอลงลึกถึงรายละเอียด ถึงเอกสาร ถึงเรื่องตัวอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ ให้ทุกคนพอ get ภาพคร่าวๆอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองนะคะ แล้วก็หลักๆเนี่ยจะเน้นของแพทย์จุฬาเนาะ ซึ่งจริงๆแพทย์ที่อื่นๆก็คล้ายๆกันนะคะ ก็อย่างแรกอยากให้ทุกคนรู้ก่อนเนาะว่าแพทย์จุฬาเนี่ยก็คือจะแบ่งแบ่งเป็นโครงการหลักๆ ก็คือโครงการกสพทใช่ไหมกสพทก็คือเป็นส่วนใหญ่ของนักเรียนทั้งหมดนะคะ ก็ จะเรียนปีหนึ่งถึงปีหกเนี่ยที่โรงพยาบาลจุฬาเลยเนาะอืมโครงการต่อมาก็คือ ซี เพิร์ด ใช่ไหมที่เราอยู่นั่นเอง คนจะน้อย เพราะว่ามันเป็นโครงการที่เหมือนจังหวัดเขาเปิดขึ้น เพื่อรับสมัครนักศึกษาที่แบบอยู่ในตามจังหวัดนั้นอะไปเรียนหมอกลับมาใช้ทุนที่จังหวัดบ้านเกิด เหมือนเป็นการเปิดโครงการ ปั้นเด็กให้ไปเรียนหมอเพื่อกลับมาเป็นหมอที่จังหวัดตนเอง เพราะว่าตนเองเป็นจังหวัดที่ขาดแคลนหมออะไรประมาณเนี้ยจำนวนมันก็เลยจะน้อยกว่า ก็อันนี้จะเรียกว่าโครงการ ซี เพิร์ด เนาะ อีกอันก็เป็นพวกทอทหารอากาศอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ซึ่งความแตกต่างนะก็อย่างเช่นตอนเรียนเลยเนี่ยกสพทเนี่ยก็คือจะอยู่ในจุฬาตลอดเลยตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีหกส่วน ซี เพิร์ด เนี่ยพอปีสี่ถึงปีหกที่มันเป็นชั้นคลินิกใช่ไหมก็จะแยกย้ายไปตามสถานที่เช่นชลบุรีจันทบุรีนะคะ เช่นอย่างเราเนี่ยก็คือไปจันทบุรีเนาะอันนี้เป็นข้อแตกต่างของการเรียน ถามว่าจบมา แตกต่างกันไหมแตกต่างนะคะ เราจะขอพูดภาพรวมให้ทุกคนเห็นก่อนเนาะก็คือ พอเราเรียนจบหมอ หก ปีมาแล้วใช่ไหมมันจะถึงจังหวะที่เราจะต้องไปใช้ทุน ถามว่าใช้ทุนคืออะไร คืองี้ปกติคนเรียนจบก็ต้องไปทำงานถูกไหมใช้ทุนเนี่ยก็คล้ายๆทำงานเหมือนกัน ตอนที่เราเรียนหมอมาค่าเทอมมันจะประมาณสองสามหมื่นต่อเทอมอืมซึ่งจริงอะค่าเทอมมันเป็นล้านมันแพงกว่านี้เยอะเลย แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยเขาออกเงินช่วย ค่าเทอมก็เลยลดลงเหลือสองสามหมื่นแปลว่าพอเราเรียนจบปุ๊บเราเนี่ยหมอทุกคนเนี่ยจะต้องไปทำงานในรัฐบาลก็คือโรงพยาบาลรัฐต่างๆ เพื่อที่จะทำงานใช้ทุน อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าใช้ทุน อ่าถามว่าเฮ้ยเราใช้ทุนรัฐแปลว่าเราได้เงินเดือนไหมคำตอบก็คือได้เงินเดือนนะคะ ก็คือทำงานทั่วไปได้เงินเดือนตามเงินเดือนหมอ แต่ว่าทำงานในโรงพยาบาลรัฐเพื่อใช้ทุนให้กับรัฐนั่นเอง ปี หนึ่ง ปี สอง ปี สาม อันนี้จะเรียกว่าแพทย์ใช้ทุนหรือว่า intern เนาะก็คือ intern หนึ่ง intern สอง intern สาม ระบบคร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ที่สำคัญที่โครงการมันต่างกันก็คืออย่างเราเนี่ยเรากำลังจะจบไปเป็น intern หรือว่าแพทย์ใช้ทุนปีหนึ่งแล้วเราอ่ะจะต้องไปโรงพยาบาลรัฐไหน ในประเทศเนี่ยมันมีโรงพยาบาลเยอะเลยเนาะจะต้องไปอยู่ที่ไหนใช่ไหมอันนี้คือหลักสำคัญเพราะอย่างเราโครงการ ซี เพิร์ด อย่างที่เราบอกไปแล้วว่าเขาเหมือนแบบอยากสร้างคนขึ้นมาเพื่อให้กลับไปจังหวัดตัวเองเพื่อให้ไปทำงานเป็นหมอในจังหวัดตัวเองส่วนใหญ่แล้วนักเรียน ซี เพิร์ดก็จะได้กลับไปจังหวัดตัวเองเลยอย่างเราก็คือ เราจะได้กลับไปอยุธยาเลยอย่างนี้
ถ้าสำหรับคนที่ติดบ้านอยากกลับบ้านไม่อยากไปไหนไกลอะไรเงี้ย
โครงการกสพทนะก็อาจจะต้องมีเกณฑ์ละเอียดมากมาย เช่น สมมุติเราเลือกไปจังหวัดนี้ปุ๊บจังหวัดนี้คนมันเกินใช่ป่ะเต็มก็อาจจะต้องจับฉลากอะไรเงี้ย
มันก็จะมีความเสี่ยงหนึ่งเช่นบางคนไม่ชอบไปไกลไม่อยากไปใต้หรือไม่อยากไปเหนือเกินไม่อยากไปไกลเกินกลัวห่างพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยก็ก็เลยเอออาจจะต้องมาดูว่าเฮ้ยกสพทมันต้องจับฉลากนะมันอาจจะต้องไปไกลนะนี่เป็นความเสี่ยงหนึ่งแต่ว่ามันก็มีเรื่องอื่นที่แตกต่างกันอีกนะ
อย่างเราเนี่ยนะคะ ก็บอกไว้ตรงนี้เลยว่าเราก็น่าจะได้ไปใช้ทุนที่จังหวัดอยุธยานั่นเองจ้า ใครอยู่อยุธยาก็แวะมาเจอกันได้ ซึ่งการใช้ทุนหรือการทำงานใช้ทุนในโรงพยาบาลรัฐเนี่ย หลักๆ แล้วก็คือจะทั้งหมด สาม ปีอ่าซึ่ง สาม ปีนี้ถามว่าแล้วไปเรียนต่อตอนไหนใช่ไหม เอาทั่วไปก่อนทำงานใช้ทุน สาม ปีเสร็จปุ๊บจบ สาม ปีเนี่ยเราก็ต้องไปหาที่เรียนต่อว่าเราอยากเรียนต่อด้านไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกว่า resident resident ก็คือเรียนต่อเฉพาะทางนั่นเองค่ะ เช่น สมมุตินะแอมอายุตอนนี้ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมอะทำงานต่ออีก สาม ปีก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ปุ๊บ สนใจอยากไปเรียนด้านหนึ่งอย่างเงี้ยก็ต่ออีก สาม ปีอย่างเงี้ยจบด้านเฉพาะทางหรือว่า resident ก็ประมาณ สามสิบสอง อะไรประมาณเนี้ยเออเขาถึงบอกว่าการเรียนหมอมันไม่สิ้นสุดเพราะว่า track มันเหมือนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าเรียน resident อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็คือจะประมาณว่าเขาใช้ทุนมาก่อนแล้วสามปีจบนะ
พอสนใจด้านไหนก็ค่อยไปเรียนต่อเป็น resident ต่ออีก ส่วนใหญ่ก็จะประมาณแบบ สองถึงสี่ ปีประมาณเนี้ยค่ะ นอกจาก resident ยังไม่พอค่ะอ่าเรามี resident ก็คือเฉพาะทางใช่ไหม เรายังมี fellowship ค่ะ การเป็น fellow ก็คือแพทย์เฉพาะทางต่อยอดนั่นเองค่ะ ก็คือประมาณว่าเราเป็น resident แล้วสมมุตินะ เราเรียนอายุรกรรมไปแล้วใช่ปะเราสนใจด้านที่ลึกกว่าอายุรกรรมอีก เช่นแขนงหนึ่งของอายุรกรรม เช่น เรื่องปอด เรื่องหัวใจ เรื่องอะไรเงี้ย เราก็จะไปศึกษาเพิ่มเติมอีก ก็จะใช้เวลาอีก สอง ปี สาม ปีก็ว่าไปนะคะ ก็จะเรียกว่าการเป็น fellow นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้นะก็เป็นการเรียนต่อเฉพาะทางนั่นเองนะคะ ขอ back กลับมาถึงการทำงานหน่อยละกันเนาะ เพราะว่าอ่ะนี่กำลังอินเลย เพราะว่าเรากำลังจะไปทำงานไง การเป็น intern หรือว่าแพทย์ใช้ทุนทั่วไปเนาะ ก็คือปีหนึ่งถึงปีสามเนี่ย คือหลักๆการทำงานมันจะไม่ใช่สาขาที่เฉพาะเจาะจง แต่ว่าพอเป็นหมอทั่วไปหรือว่า general practice ก็คือเป็น จี พี เนี่ย จะเป็นเหมือนกับเราก็ไปวนทุกวอร์ดทำงานเป็นหมอทั่วไป ไปทำงานที่โรงพยาบาลชุมชนต่อในปี สองถึงปี สาม เป็น จี พี ก็คือไม่ได้แบบเฉพาะทางด้านไหนเป็นพิเศษ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นว่าเฮ้ยการเรียนหมอทำไมมันมันยาวนานมาก แต่ว่าประเด็นคือมันไม่ได้มี track นี้เท่านั้นค่ะทุกคน บางคนอาจจะแบบเฮ้ยค้นพบตัวเองตั้งแต่แบบปีสี่ว่าแบบฉันชอบอายุรกรรม ฉันชอบศัลยกรรม ฉันต้องการเรียนด้านนี้ใช่ไหม ก็มีอีก track หนึ่งค่ะทุกคน ซึ่งมันก็จะเป็น track อีก track ที่คนอาจจะแบบไปน้อยกว่าเนาะ เพราะว่าเขาก็รับจำนวนน้อยกว่า เราจะมาอธิบายให้ฟัง มันคือการ fix ward นั่นเองทุกคน อ่าหลายๆคนเริ่มสนใจใช่ไหม ยกตัวอย่างนะ เราเรียนจบปีหกเนี่ย เราอยู่โครงการกสพทด้วย อ่าแปลว่าเราต้องไปจับฉลากต้องไปแบบเลือกเอ่อจังหวัดที่ปฏิบัติงานอีกทีนึงใช่ไหม แต่ว่าเราอะอยากเรียนอายุรกรรมมากเลย เราก็ไปตามหาโรงพยาบาลที่เขาเปิดการเป็นแพทย์ใช้ทุนอายุรกรรม เราไปสมัครเรียนเลย อันนี้มันจะไม่ใช่ track resident และเราไปใช้ทุนใช่ไหมเราไปหาโรงพยาบาลปุ๊บเราใช้ทุนแค่ปีเดียว อืม เป็นแบบ intern ปุ๊บ ต่อจากนั้นอะก็คือเหมือนเป็นการเรียนเฉพาะทางแพทย์ใช้ทุน อายุรกรรมเป็นต้น อ่า ซึ่งก็จะเห็นว่าระยะเวลามันหดลงถูกป่ะ จากใช้ทุนแบบ สาม ปีแล้วค่อยไปเรียนต่ออย่างเงี้ย จะเหลือใช้ทุนแค่ปีเดียวแล้วก็ค่อยไปเรียนก็ไปเรียนต่อเลย แต่เขาเรียกว่ามันคนละวิธีกันเท่านั้นเอง อ่ะ หลายๆคนก็อาจจะสนใจแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะเรียกว่าการ fix ward เช่นเราไป fix อายุรกรรม เราไป fix ศัลยกรรม เราก็ต้องไปหาที่ที่เขาเปิดรับสมัครอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าหลักๆนะคะ วิธีการแบบนี้เนี่ย CPIRD จะไม่สามารถทำได้เนาะ เรา fix ward ไม่ได้ ตอนนี้เนี่ยก็คือเริ่มหัวบวมแล้วนะคะ เพราะว่าค่อนข้างแบบละเอียดเลยนะที่เราพูดมา อีก way นึงที่ขอพูดละกันมันไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ ก็สำหรับคนที่แบบว่าเรามาเรียนแล้วแบบว่าเออรู้สึกว่ามันอาจจะหนักมันเหนื่อยหรือว่าไม่อยากไปไกลๆหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้เราแบบไม่อยากอยู่ในระบบราชการนี่แหละ ก็สามารถที่จะลาออกนะคะ มันก็จะมีวิธีอยู่ก็คือเหมือนแบบทุนที่เราตกลงกันไว้อะไรอย่างเงี้ยที่ต้องชดใช้ทุนเลยก็คือออกจากระบบไปเลย แต่ข้อเสียก็คือเราต้องจ่ายเงินทดแทนของเขาด้วยนะคะ ก็อย่างตอนนี้เนี่ยปีเรานะ มันอยู่ที่ประมาณ สี่แสนนะคะ แต่ละปีปีหลังๆมานี้นะคะ ได้ยินว่ามันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ก็อาจจะต้องไปดูอีกทีว่าเออปีของน้องๆเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โดยทั่วไปที่แบบคนส่วนใหญ่เขาก็จะมี way ประมาณนี้เนาะหรืออีก way นึงก็คือก็ก็ฮิตเหมือนกันนะก็คือเรียนจบหมอมาหกปีค่ะ ไม่ทำงานต่อจ้าก็คือ จ่ายเงินปุ๊บลาแล้วการเป็นหมอไม่ชอบก็คือทนเรียนให้จบแล้วก็ไปทำอย่างอื่น ก็มีเหมือนกันนะคะทุกคนเอาเป็นว่าอัปเดตของเราก็คือไปใช้ทุนเป็น intern หนึ่งนะคะ ที่โรงพยาบาลอยุธยานั่นเองค่ะอ่ะต่อมานิดนึงเป็นสิ่งที่คนถามเยอะคือเฮ้ยแล้วแบบว่าสาขาที่แอมสนใจสนใจด้านไหนอยากทำงานอยากเรียนเกี่ยวกับอะไรอยากเรียนต่อเฉพาะทางอะไรใช่ไหมคะก็ต้องพูดก่อนเลยว่าแบบไม่แน่ๆแบบ no way ก็คือแบบเหมือนมันไม่ใช่ทางเราเลยอะไรเงี้ยก็คือพวกศัลยกรรมศัลยกรรมก็คือพวกที่แบบเข้าห้องผ่าตัดผ่าตัดอะไรเงี้ยใช่ไหมซึ่งแบบฉันคือ no ไม่ได้เลยค่ะศัลยกรรมสูตินารีคือแบบ no ไม่ได้เลยไม่ได้เลยจริงๆคือด้วยเนื้อหาและด้วยหลายๆอย่างคือแบบไม่ไม่ใช่ทางเราเลยอะเออส่วนอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ได้เอาออกนะยังรู้สึกว่าอยากไปลองศึกษาแต่ละสาขาให้มันชัดเจนมากกว่านี้รู้การทำงานมากกว่านี้ <laughs> ต่อ ต่อจากนี้เนี่ย ก็คิดว่า YouTube นะคะเราคงทำอะไรหลายด้านได้มากขึ้นเนาะเราคิดว่าเรื่อง vlog ให้เห็นชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์แบบทั้งการเรียนการเรียนหมอการทำงานในโรงพยาบาลอะไรเงี้ยที่ทุกคนอาจจะชอบอยู่แล้ว หรือแบบเป็นไลฟ์สไตล์ต่างๆไปเที่ยว vlog อื่นๆเนี่ยเราก็คงทำอยู่นะคะ ก็เอ่ออยากทำไปเรื่อยๆเนาะด้านอื่นเนี่ยคิดว่าเราอยากมาให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้มา แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างพบได้ง่ายเจอบ่อยในแบบว่าเอ่อประชาชนทั่วไปทุกๆคนอาจจะได้เจอแล้วคิดว่าทุกคนได้ฟังเนี่ยอาจจะได้ความรู้กลับไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจบหมอมาแล้วใช่ไหมเราก็คิดว่าอาจจะมีการทำแบบให้ความรู้เพื่อนๆไปด้วยนะคะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่างนี้เนาะและอื่นๆเนี่ยก็ลองมาติดตามกันได้นะคะ หรือใครอยากให้ทำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เนาะเดี๋ยวเราจะมาทำนะคะรู้สึกเหมือนไม่ได้อัดคลิปแบบนี้นานมากเพราะว่า extern เนี่ยไม่มีเวลาเลยพูดตรงๆเออก็ชีวิต extern เนี่ยมีอะไรเยอะมากนะทุกคนก็ใครอยากฟังด้านไหนมุมไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้แอมด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ